นิยายวาย ใครไม่รักก็บ้าแล้ว บทที่หนึ่ง ใครเคยนอนกับกุ้งบ้าง กระทู้หนึ่งในกลุ่ม Facebook เฟรชชี่รหัสหกหนึ่ง มหาวิทยาลัย X ตั้งโดย ดิว X เนื้อหา เรื่องฮอตวันนี้ กุ้งเซนเจมส์คนดังสอบติดศิลปกรรมรอบสอง ผมเลยจะมาขอถามตรงๆนะ ใครเคยนอนกับกุ้งบ้างครับ วงเล็บ ยังไม่มีใคร ลากกุ้งเข้ามาในกลุ่มนี้ใช่ปะวะ เมนแรก เคยครับ เมนสิบแปด ทำไมจะไม่เคย กุ้งคนดัง กุ้งของผม เมนที่สิบห้า บอกได้แค่ว่าตัวนุ่มบวกหอมมากครับ เล่นซะเหนื่อยเลย ดิว X โห ทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย คนดังทั้งนั้นเลย คนธรรมดาอย่างผมหมดสิทธิ์ อุตส่าห์คาดหวังนะเนี่ย เมนที่สิบแปด ผมยังไม่เคย แต่ก็เล็งไว้นานแล้วเหมือนกัน ว่าจะจับขย้ำสักที มาเรียนที่เดียวกันแบบนี้คงได้เจอกันหน่อย แต่เขาจะสนใจผมไหมเนาะ อยู่คณะที่รุ่นพี่เสี้ยมให้หญิงขนาดนั้น เมนที่หนึ่งร้อยสอง เปิดเทอมผมจะไปดักที่หน้าหอ จำคำผมไว้ ผมจะมาเม้นว่าบรรลุแล้วโว้ยในนี้บ้าง ไอ้หนุ่มบัญชี เมนที่สามร้อย อย่ายุ่งของกู อ่านต่ออีก สองร้อยห้าสิบ คอมเมนต์ เฮ้ยคุณ เสียงแสบแก้วหู ทะลุเข้าโสตประสาทอย่างไม่เกรงใจว่า อนาคตของผมหูจะดับ ทำไมคณะนี้ต้องมีโซตัสด้วย เดี๋ยวจะบอกแม่ให้แจ้งตำรวจซะให้เข็ด ผมนั่งก้มหน้าซ่อนความหล่ออยู่แถวนอก เป็นคนเดียวที่โดดเด่นท่ามกลางเพื่อนๆ ซึ่งนั่งกันเรียบร้อยเรียงหน้ากระดานในท่าเข้าระเบียบ ส่วนคนที่มุงผมอยู่อีกข้างคือบรรดาพี่ปีสองสุดโหด ที่ดุแม่งอย่างกับหมา ดุแบบไม่บรรยะบรรยัง ดุเหมือนจะให้ผมน้ำลายฟูมปากชักตายอยู่ตรงนี้ อะไรกันวะ แค่ไม่มีท่าแนะนำตัวแค่นี้เอง ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ ก็คนอื่นๆส่วนมากมักติดรอบแรก โดนเรียกมารับน้องก่อน มันก็ต้องพร้อมแล้วปะ เอิม แต่แก้ตัวไปก็ใช่เรื่อง จะบอกว่าไอ้พวกที่ติดรอบสองแบบเดียวกับผมอีกสิบกว่าคน ก็ไม่รู้เอาความคิดสร้างสรรค์มาจากไหน ผ่านเข้ารอบไปนั่งในแถวแล้วเรียบร้อย กลายเป็นว่าเหลือแค่ผมคนเดียวที่ยังเป็นแกะดำเด๋อดายอยู่แบบนี้ โถวุ้ย ไอสัตว์กุ้งมึงอย่านิ่ง คนที่ส่งเสียงกระซิบมุบมิบในปากจนดังออกมานอกแถวคนนี้ชื่ออูมันเป็นเพื่อนสนิทของผมเอง เด็กชายวัยรุ่นหน้าตาดีแต่โคตรลุยคนนี้เคยอยู่โรงเรียนเดียวกันกับผมตอนมัธยมปลาย และที่สำคัญมันเป็นคนแนะนำให้ผมเข้ามาสอบที่นี่ หลังจากไปสอบที่อื่นแล้วปิ้วจนจิตตก ต้องขอบคุณมันเหมือนกันนะที่ติวเข้มผมจนได้มานั่งอยู่ตรงนี้และไม่เป็นบ้าไปซะก่อน เฮ้ยไอประธานรุ่น นั่นไง มึงโดนแล้วสัตว์อู่เอ้ย พี่วักหน้าหล่อผู้มีคราวงามแต่ดูเชี่ยกระแทกเท้าเข้ามายืนตรงหน้าไอ้เพื่อนรัก ผมเนี่ยก้มหน้านับฝุ่นที่พื้นเลยครับ กลัว ทำไมอยากช่วยเพื่อนเหรออยากโชว์ skill ผู้นำหรือไง เอาผมถามตอบมาดิ พี่เขาแพะก้มลงตะโกนใส่ไอ้อู จนอีกฝ่ายสะดุ้งโหยงไม่ใช่แค่มันนะผมก็สะดุ้ง ตกใจโว้ยตะโกนหาอะไรนักหนาอ่ะ เปล่าครับ ไอ้อูเงยหน้าขึ้นมองตาแทบไม่กระพริบ คุณจะนั่งเก้าอี้ลมเองหรือจะให้เพื่อนคุณนั่ง พี่ว้าคนเดิมชี้มาตรงนี้ห่างกับผมแค่นิดเดียวจนต้องถอนหายใจ เฮ้ยบ้าเอ้ย เล่นเอาเสียววาบ ผมขอนั่งเองครับ โหไอ้อู มึงเนี่ยก็มีจิตวิญญาณประธานรุ่นจริงๆ เชิญ เพื่อนรักเหล่มองผมแป๊บหนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นมาทำท่าที่ว่า เก้าอี้ลมเป็นการทำโทษแบบหนึ่งมันคือการนั่งยองๆแล้วเหยียดแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้าคล้ายกับการนั่งมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับ แต่แค่คุณต้องจินตนาการเอาเองผมโคตรเกลียดท่านี้เลยชวนให้เมื่อยชิบเป๋ง ยังไงคุณกุ้งอย่าเอาแต่มองเพื่อน โอ๊ยอย่ากดดันได้ไหมล่ะขอคิดก่อน ใจเย็นๆนะคะน้องกุ้งค่อยๆคิดนะ พี่หน้าสวยคนหนึ่งแทรกตัวผ่านกลุ่มพี่ว้าเข้ามานั่งยองๆตรงหน้า เธอคือพี่สันใจดีที่ผมปลื้มใจทุกครั้งเมื่อเห็นหน้าเฮ้อนางฟ้าของเขา ผมคิดไม่ออกอะพี่ผมกระซิบ ลองคิดว่าอะไรจะแสดงตัวตนของกุ้งแล้วลองปรับใช้ดูนะ ผมกลัวโดนด่าอ่ะ อย่ากลัวออกไปก่อนผิดถูกอย่างน้อยก็ได้ทำถ้าไม่ดียังไงพวกมันก็ต้องปรับแก้ให้อยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยมันมีเหตุผลมากพอน่ะ โหนี่ถ้าคนอื่นพูดจะไม่เชื่อนะเนี่ย แต่พอพี่อาหมวยสุดสวยคนนี้พูดแล้วเหมือนบัญชาจากสวรรค์ยังไงก็ไม่รู้แฮะ กระซิบอะไรกันคะพี่สันไปนั่งเก้าอี้ลม เฮ้ยอย่าทำกับพี่ใจดีของผมอย่างนี้ดิเขามาช่วยผมนะเว้ย ขออนุญาตช่วยพี่ครับ เพื่อนเพื่อนผู้ชายในแถวยกมือกันขึ้นทุกคน มันคือวิธีอาสาเวลามีผู้หญิงถูกทำโทษ และตอนนี้วิธีแมนๆของพวกมันกำลังกดดันผมแบบสุดๆ เชิญ เชิญทุกคนเลย พี่วาเครางามจ้องมาที่ผมอีกครั้ง คุณจะนั่งคิดจนกว่าเพื่อนจะหมดแรงก็ได้นะ โอ๊ย กดดันกันเข้าไป เอาวะ เอาเหอะ สิ่งที่ผมเป็นใช่ไหมล่ะ ได้ ผมจะลองดู ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมยกมือข้างขวาขึ้น แขนแนบหูตามระเบียบการรับน้อง เชิญ ใจเต้นแรงจนจะหลุดออกมาแดดิ้นที่พื้นแล้วเนี่ย ผมลุกขึ้นเดินไปยืนหน้าแถวหันมาทางเพื่อนๆ ผู้หญิงที่นั่งอยู่รวมถึงผู้ชายที่นั่งเก้าอี้ลมอยู่ด้านหลังด้วย พวกมึงอย่ามองกูแบบนั้นสิวะ กดดันนะเนี่ย เอาไง พร้อมไหม พร้อมค่ะพี่ เชิญ เอาละนะ ผมชื่อนายอิสระ นามสกุล ปัจฉิมสหะ ชื่อเล่น กุ้ง ผมเห็นทุกสายตากำลังจับจ้องมาทางนี้ เออ เออ เอิงเอย จะเล่าไปถึงสถาบันครั้งม.ปลาย ได้เล่าเรียนศิลป์จีนถึงสามสมัย จบจากโรงเรียน เดี๋ยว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  พี่ว้าคนเดิมเดินเข้ามาใกล้ ทำอะไรของคุณวะเนี่ย ก็แนะนำตัวไงครับ ผมอธิบาย มือไม้ยังค้างอยู่ในท่าตั้งวงอยู่เลย หลังจากเอื้อนเอ่ยแบบมีลูกคอผ่านไป แล้วมันเป็นคุณตรงไหนวะ พพ่อผมชอบกุ้งสุธิราชที่เป็นลิเกอะครับ แล้วพี่สันเขาบอกว่าให้ลอง present ความเป็นตัวเอง ผมก็เลย ผมมองไปทางพี่ผู้หญิงที่เข้ามาช่วย แต่ตอนนี้ทำหน้าเสียเหมือนเจอผี อ้าว เจ๊ ไม่ work หรอกเหรอ แล้วคุณชอบไหมที่ทำแบบนี้น่ะ ก็อายนิดหน่อยครับ แต่ผมว่าเท่ดี ผมพยักหน้า เอาดีๆ ให้โอกาสคิด ขอเอื้อนมากกว่านี้ก็ได้ครับ จังหวะนั้นเหมือนเวลาหยุดหมุน ทุกคนมองหน้ากัน เพื่อนผู้หญิงในแถวกำลังกลั้นขำ ส่วนพวกผู้ชายบางคนที่อยู่ข้างหลังตัวสั่นกันไปหมดแล้ว แบบห้ามใจไม่อยู่ มีอะไรตลกกันน่ะ พี่กุ้งเขาเป็นตำนานลิเกไทยเลยนะเว้ย ก้มหน้า หลับตา พี่คนเดิมสั่งดังลั่น และปีหนึ่งทุกคนก็ทำอย่างว่าง่าย คำสั่งนี้เป็นอันรู้กันว่าพวกพี่มีอะไรที่ต้องประชุมกันแน่ๆ โชคดีที่ผมยืนอยู่นอกแถวแบบนี้เลยได้ยินเสียงกระซิบกระซาบชัดเจน ไอสัตว์ เสียงนั่นแปลกไปไม่มีฟอร์มดุ จนผมไม่แน่ใจว่าเป็นพี่คนไหนกันแน่ น้องเทคมึงแม่งเอ๋อปะวะ เหมือนมึงตอนรับน้องเลยอะ สัตว์เอ้ยพวกมึง กูงงวะ คือกูต้องรู้สึกยังไงวะ ขำก็ขำ จะว่าน่ารัก ก็เออ น่ารัก ว้าว พี่เทคของผมเป็นผู้ชายเหรอเนี่ย เอ แต่เสียงไม่คุ้นเลยแฮะ เดายากจัง เออ ตอนที่มันบอกว่าเท่ดีแม่งโคตรจริงจังอะตลก อย่าเสียงดังดิวะ น้ำเสียงนี้กำลังกลั้นขำเต็มที่ เอาไงมึง ให้น้องเทคกูผ่านปะ ผ่านก็เหี้ยแล้ว สงสารน้อง เดี๋ยวคณะอื่นขำ หรือมึงอยากให้น้องเทคมึงดังขึ้นไปอีก เอาไง คิดใหม่ไหมล่ะ อันนี้เสียงพี่ผู้หญิงใจดีผมจำได้ ที่เมื่อกี้ทำหน้าเห็นผีนั่นแหละ เออ ให้พวกพี่สันช่วยน้องคิดหน่อย กูว่าให้มันลองทำอีกทีดิ ถ้าไม่ work ก็ค่อยคิดให้มัน การประชุมเพลิงจบลงพร้อมกับเสียงฝีเท้าของรุ่นพี่ที่แตกฮือ คล้ายกับว่าชุมนุมเสร็จแล้ว โห ได้ยินแบบนี้ก็รู้หมดดิ ว่าพี่เทคผมอยู่แถวนี้ อยากเจอจัง ผมชอบนะ เขาซื้อขนมมาให้ผมบ่อยดี อร่อยอร่อยทั้งนั้น แต่ทำไมเวลาเขียนจดหมายต้องแอบว่าเป็นผู้หญิงด้วย โด โป๊ะแตกแล้วเฮีย ลืมตาได้ กลับมาวางฟอร์มว้ากอีกครั้งกันละ ใช้อะไรคิดครับคุณกุ้ง ทำไมพี่ๆเขาทำหน้าซีเรียสจัง ไม่มีร่องรอยการแอบขำเมื่อกี้เลย แหม ไม่ต้องดุกันก็ได้ คุยกันดีๆเซ่ รักษา image จัง เอาไง จะให้โอกาสทำอีกทีโอเคไหม ครับ ทำอย่างกับผมเลือกได้ที่ไหนกันล่ะ เร็ว คิดตรงนี้แหละ ไม่ต้องเข้าไปนั่งมาแล้ว เอ้า เอาอะไร เอาแบบ โอ๊ย มันคืออุทานนะครับ คือว่าถ้าผมยืนตรงนี้กลัวคิดไม่ออกอะ แล้วพี่วาคนนั้นก็เดินเข้ามายืนกอดอกประจันหน้าจ้องผมเต็มที่ อือหือ หน้าตาดีเหมือนกันนะครับ ถึงจะเคล้าเนอะดูเซอร์ไปหน่อยก็เถอะ จะมองกูหรือว่าจะคิดฮะ มันกดดันทั้งสองทางเลยอะพี่ เร็ว ก็ได้ครับ ไม่เห็นต้องตะโกนเลยเนี่ย ผมสูดลมหายใจรวบรวมความกล้าอีกรอบ ถ้างั้นก็ต้องใช้ไม้ตายแล้วสินะ เฮ้อ คราวนี้ถ้าไม่ผ่านก็ให้มันรู้ไป ไออู่ที่กำลังนั่งเก้าอี้ลมจนเหงื่อโซก ทำปากขมุบขมิบให้กำลังใจผมเต็มที่ โอเค คราวนี้มึงไม่ผิดหวังแน่เพื่อนรัก ผมพร้อมแล้วครับ เชิญ พี่วักสุดโหดถอยออกไป ผมกลับมาประจันหน้ากับทุกคนอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้พวกเขาทำหน้าลุ้นกันหนักกว่าเดิม ผมชื่อนายอิสระ นามสกุล ปัจฉิมสหะ ชื่อเล่น กุ้ง ผมตั้งการ์ดขึ้นมาในท่ากังนำสไตล์ เตรียมทำท่าแบ๊วเต็มที่ น้องกุ้งน่ารัก ใครไม่รักก็บ้าแล้ว ทำเป็นจิ้มแก้มซะด้วย จบจากโรงเรียนเซนต์เจมส์ ยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่ ทำท่าไก่ขันกระตากกระตาก อยู่เอกการแสดงและกำกับการแสดง ผมแอบเห็นรอยยิ้มที่มุมปากของพี่วากหน้าโหดเคราแพะคนนั้นอยู่แป๊บหนึ่ง แต่เมื่อผมจ้องเขากลับปั้นหน้าโหดซะดื้อๆ มันเลยเดาไม่ได้ว่าพี่เขาโอเคหรือเปล่า พวกพี่ว่าไง หัวหน้าวากหันไปถามรุ่นพี่คนอื่นๆ ทุกคนพยักหน้าหงึกงัก พวกพี่ใจดีบางคนแอบมีรอยยิ้มด้วย เฮ้ย มีหวัง แปลว่ามีสิทธิ์ผ่านใช่ปะ เออ ก็ดี พี่เครางามพยักหน้าส่งๆ แหม ชอบก็บอกมาเถอะ พี่แพ้ภูเขา ครับ แต่ผมจะถามความเห็นคนอื่นหน่อย คุณเดินตามมานี่ ผมขมวดคิ้วทำหน้างงใส่ แต่ก็เดินตามเขาไปแต่โดยดี พี่ว้ากสุดเซอร์คนนี้พาผมไปยังลานคณะวิทยาศาสตร์ที่อยู่ใกล้กัน ตรงนั้นมีพี่ปีโตกำลังทำกิจกรรมสร้างสรรค์ให้น้องๆเต้นรอบกลอง อย่างเอาเป็นเอาตาย เห็นแล้วอิจฉาจนอยากจะเข้าไปกลางวงแล้วจัดสักสามสี่สเต็ป เห็นปะ เขาไม่เห็นต้องดุใส่กันก็ยังรักกันเลยนี่ โธ่ ไอ้เก่ง พี่วากตะโกนเรียกผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งกำลังหันหลังเท้าเอวมองดูน้องๆคณะตัวเองเต้นอยู่ ว่าไงมึง เสียงไม่เท่าไหร่ พอหันมาเท่านั้นแหละ ผมนี่แทบสตัน คนอะไรมันจะหน้าตาดีขนาดนี้อ่ะ แง จะเอาจะเอา มึงดูน้องกูแนะนำตัวหน่อยดิ พี่วิทยาคนนั้นปลายตามองผมช้าๆพร้อมกับรอยยิ้ม จะให้ดูทำไม น้องเขาดังอยู่แล้วนี่ เฮ้ย เขินว่ะ รู้จักกันด้วยหรอ เอ๊ะ ที่ว่าดังเขาหมายถึงดังในด้านไหนวะ กูหมายถึงท่าแนะนำตัว อ๋อ เอาดิ พี่สุดหล่อหน้าใสคนนั้น หันไปหยุดน้องๆที่กำลังเต้นอย่างบ้าคลั่ง ปีหนึ่งพักก่อน มาดูศิลปกรรมแนะนำตัวกันเร็ว พอได้ยินคำว่าศิลปกรรม ทุกคนก็ให้ความสนใจทันที พวกเขามองมาทางผม แสดงท่าทีอย่างกับเห็นดารา แง ไม่ต้องมองกันอย่างนั้นก็ได้ครับ รู้ว่าการแนะนำตัวของคณะเรามันเจ๋ง แต่สำหรับผมอาจจะเหยก็ได้นะ อย่าคาดหวังเลยเพื่อนๆ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคุณ พี่ว้าหันมาบอก อย่าให้เดือนมหาลัยปีที่แล้วผิดหวังล่ะ ฮะ อะไรนะ พี่สุดหล่อคนนี้เป็นเดือนมหาลัยเลยเหรอ มีน่า หล่อสวรรค์ปั้นขนาดนี้ อยากจะยกนิ้วให้ ยกตัวให้ด้วยก็ได้เอา สู้ๆนะครับน้องกุ้ง พี่เก่งยิ้มหวาน โอ้ย ได้ฮักกับอ้าย เหมือนใจได้ปริญญา ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมยกมือก้าวขาเข้าไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ผมชื่อนายอิสระนามสกุลปัจฉิมสหะ ชื่อเล่นกุ้ง น้องกุ้งน่ารักใครไม่รักก็บ้าแล้ว จบจากโรงเรียนเซนต์เจมส์ ยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่ อยู่เอกการแสดงและกำกับการแสดง ผมได้ยินเสียง งื้อ แบบเก็บอารมณ์มาจากสาวๆกลุ่มหนึ่ง ผมไม่ได้หันไปมองหรอก เพราะสายตายังจดจ้องไปที่ดวงตาคู่สวยของพี่เก่ง คนอะไร ตาหวานชะมัด นี่กะจะให้ผมละลายอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมเอ่ย ยืนยันคำเดิมว่า จะเอา จะเอา มึงโอเคไหม พี่ว้าคณะผมเดินเข้ามา ไม่เคก็เฮียแล้วน้องน่ารักขนาดนี้ งุ้ย ตัวจะระเบิดเป็นปลาปลากระเป้าแล้วนะ ถ้าหยอดหรือจิ้มอีกทีอะ งั้น ถ้าแนะนำตัวของคุณผ่าน Yes ถึงจะกำลังปลาบปลื้มกับคนหน้าตาดี แต่พอได้ยินประโยคนั้นจากพี่วาก ผมถึงกับกระโดดตบมือเลยทีเดียว ฮือ ในที่สุดก็ผ่านแล้วโว้ย เชิญคุณกลับไปที่แถวด้วย แล้วพี่แสนโหดก็หันหลังขวับเดินกลับไป โดยไม่ลืมโบกมือลาเพื่อนอย่างพี่เก่ง ที่ยังไม่หยุดยิ้มให้ผมเลย สู้ๆนะน้องกุ้ง พี่รู้รับน้องศิลปกรรมมันเหนื่อย เออ เอ้า พี่เก่งชวนคุยแบบนี้ ไปต่อไม่ถูกเลยสิฮะ เอ แต่เขาไม่มีกฎห้ามคุยกับรุ่นพี่คณะอื่นนี่นา ขอบคุณนะคะพี่ ดีใจด้วยนะคะที่สอบติด ตั้งใจเรียนนะ แน่นอนค่ะพี่ ผมทำทีจะหันหลัง แต่ไม่รู้ทำไม อยากมองหน้าเขาชัดๆอีกครั้ง ของดีๆแบบนี้ไม่อยากให้หลุดมือไปง่ายๆอ่ะ พี่เก่งครับ ผมย่นจมูกด้วยความเขิน ว่าไงเอ่ย พี่ เอิม พี่มีแฟนหรือยังครับ เอาวะ พี่เก่งเหมือนจะงงกับความกล้าบ้าบิ่น แต่พอตั้งสติได้เขาก็ยิ้มออกมาอย่างน่าเอ็นดู ยังไม่มีครับ ถ้างั้น ผมเดินเข้าไปประชิดตัวเดือนมหาลัยคนล่าสุดจากคณะวิทย์ ผมขอนอนกับพี่ได้ไหม หึ พี่เก่งเอียงคอ นะฮะ ถึงจะนิ่งกันอยู่นาน สุดท้ายพี่สุดหล่อก็คลี่ยิ้มบางๆในที่สุด ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ชโย ติดกับแล้วหนึ่ง ผมนี่ยิ้มแป้นเพราะความเขินเต็มที่เลย เย่ ชีวิตมหาลัยเริ่มสดใสแล้วโว้ย คุณกุ้ง เราทั้งสองคนสะดุ้งเมื่อมีเสียงตะโกนมาจากอีกฟากของลานกว้าง จะคุยกับผู้ชายอีกนานไหม กลับมาที่แถว สิบ เก้า แปด เจ็ด ผมรีบโบกมือลาคนตรงหน้าอย่างเสียดายก่อนจะรีบใส่เกียร์วิ่ง เดี๋ยวคุยกันนะพี่เก่ง ต้องกลับไปลงนรกก่อน โอ้โห ชีวิตมหาลัยมันสบายๆง่ายๆ อย่างกับซื้อของที่ Lazada แบบนี้นี่เอง ตื่นเต้นรอวันเปิดเทอมไม่ไหวแล้ว